สวัสดีครับ วันนี้ BB TACTICAL LANNA ก็จะมา รีวิวเจ้าตัวปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืน custom ขึ้นมาทั้งกระบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงาน body จะเป็นของ Retro Arm นะครับเสื้อเกียร์ Retro Arm นะครับ แล้วก็เอาไปทำสีไปได้สีเป็นสีทองมานะครับ ตัวนี้ อ่าก็แต่งตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ไอ ระบุมานะครับว่าให้ทำยังไง rate เท่าไหร่อะไรประมาณไหนก็จัดให้ลูกค้า ตามที่เหมาะสมนะครับ อ่าเจ้าตัวปืนกระบอกนี้จะเป็น เสื้อเกียร์บูทแปดมิลนะครับ ตัวนี้ใส่บูทของไอ Modify เป็นบูทแบริ่งไปนะครับ แล้วก็เฟืองก็จะเป็นเฟือง สิบสามหนึ่ง Balance นะครับ ของค่าย Balance ชุดอุปกรณ์ ชุดลม ก็จะเป็นของ Mac นะครับ เสื้อสูบ Mac หัวกระบอกสูบ Mac หัวแบริ่ง Mac หัว nozzle Mac นะครับ Mac ทั้งเซตนะครับ ท้ายจะเป็นท้ายแบริ่ง คิว ดี ของ ของของของ Retro Arm นะครับ ที่ที่ติดมากับเจ้าตัวเสื้อเกียร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่ไก ซี เอ็น ซี พวกอะไร part ซี เอ็น ซี พวกนี้ก็จะเป็นงานของ ที่ทางร้านทำขึ้นนะครับ ก็จะเป็น แบรนด์ บี ที แอล นะครับไก ไกจะเป็นไก speed ปลดแม็ก สลัก body แล้วก็ปิดตูดนะครับ ปิดตูด แล้วก็ใส่ท่อคาร์บอนความยาวท่อรีดจะอยู่ที่ สองสี่เจ็ด นะครับ ใช้ท่อรีดของ Prometheus ยางฮอป โพส่วน เรือนฮอปเป็นเรือนฮอปแม็กเรือนฮอปแม็กตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นตัว ไอ ล่าสุดนะครับ จะแพงกว่าชาวบ้านเขาไปประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าแพงเพราะอะไร แต่ก็เหมือนกับเจ้าตัวแดงเหมือนกับเจ้าตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ ติดตั้ง taser นะครับ taser ตัวนี้จะเป็นของ e-shooter นะครับ e-shooter ตัวนี้จะเป็น taser บลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อ มือถือได้แล้วก็สามารถวัดความแรงได้นะครับ ซึ่ง ความแรงที่วัดออกมาก็จะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ความแรงที่วัดออกมานะครับ test เมื่อกี้ครับ ความแรงก็จะอยู่ประมาณ นะครับ rate ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด ปอนด์ test ด้วยแบตเตอรี่ Firefox ก้อนนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว ไอ้ท้ายของเขาอะสามารถใส่ได้นะครับ แกนท้ายก็เลยจัดก้อนใหญ่ๆให้ไปเลย ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะขัน ออกมาเปิดสวิตช์ก่อนเนาะ ว่าตัวนี้จะเป็น ตัวบลูทูธสามารถเชื่อมต่อมือถือแล้วก็ปรับแต่ง แสงสีจากมือถือได้ หรือไม่ก็กดจาก ไอ ตัว ตัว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  taser ได้เลยนะครับ เปิดก็จะเป็นตัวฝั่งนี้นะครับ M C นี่ก็คือจะเป็นพวก ปรับแต่งนะครับ ที่เปิดก็กดหนึ่งครั้งปุ๊บเขาจะทำงาน โหมดนี้จะเป็นโหมด โหมด โหมดโหมดอะไรเดี๋ยวดูนะครับ โหมดอะไร อ่า เป็นโหมด ยิงแฟลชนะครับ ยิงแฟลชข้างหน้า จะไม่ยิงลูกเรืองแสงนะครับ อ่า ถ้าโหมดนี้จะเป็นยิงลูกเรืองแสงพร้อมแฟลช นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ แล้วก็โหมดต่อไป ก็จะเป็นโหมด taser นะฮะ โหมดต่อไป อันนี้จะเป็น taser แบบ แบบแบบแบบเหมือนว่าแบบสั่นไม่ถี่อ่ะ เมื่อกี้แบบสั่นถี่ แล้วก็อีกโหมดเป็นแบบนี้ก็คือปิดนะครับ ซึ่งการเปิดปิดนี่ก็คือจะจะเป็นวนนะครับ วนหมายถึงว่าต้องกดให้มันถึงจุดแดงๆ มันถึงจะดับนะครับ อ่าแต่ตัวนี้ ก็ อ่า แล้วก็เจ้าตัว วิธีใส่แบตก็ถอดตัวนี้ออกเนาะ นี่ฮะ แล้วก็เสียบขั้วแบต เสียบขั้วแบตปุ๊บก็สามารถยิงได้เลย นี่ฮะ เดี๋ยวลองลั่นไกให้ดูนะครับ ลั่นไกให้ดู อ่า ปืนก็จะเตือนนะครับ เตือนว่า เอ้ย ฉัน ฉันทำงานละ อ่า เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อบลูทูธของปืนนะครับ ก็จะเป็นโลโก้จะเป็นของตัวนี้นะครับ e-shooter ตัวนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ อ่า ก็ ปกติเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นหน้าให้ ให้หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรง อันนี้จะเป็นโหมดของ ไอชุดไฟนะครับ ส่วนตัว taser ก็จะเป็นตัวนี้ กดเข้าไป ถ้ากดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปอีกทีนึง ถ้าเชื่อมต่อใหม่ครั้งแรกอ่ะ เขาจะถามให้ใส่ รหัสครับ รหัสก็คือแปดหกตัว ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ ก็คือการปรับแต่งปรับ พวกนี้ก็จะปรับ ตอนนี้คือปรับไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะไอ สามารถที่จะแบบใส่แม็กทำงาน ถอดแม็กออกไม่ทำงานได้นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมด นี่โหมดนิตยสารนี่นะครับกดถ้ากดเปิดปุ๊บ เวลาเรากดไกลอ่ะ ปืนจะไม่ทำงานครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกึกกึกกักกักพอเราใส่แม็กกาซีน ปุ๊บ อ่า ปืนก็จะทำงาน ถอดแม็กปุ๊บ อ่า มันก็จะไม่ทำงาน มันจะมีสวิตช์อยู่ตัวนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะ มันจะเป็นตัวที่ดันนะครับ ดัน ดันให้เวลาไกเข้าไป เอ้ยแม็กเข้าไปปุ๊บมันจะดันเปิดเนาะ อ่า ตัวนี้มันจะยุ่งยากก็เราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เราก็ปิดไป ปิดไปปุ๊บ มันก็สามารถไม่ใส่แม็กก็ยิงได้ปกติ ก็ประมาณนี้ body retro ดียังไง body retro จะเป็น body อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้สเกียร์ก็เป็นอลูมิเนียม body body ตัวนี้สามารถเอาไปไดสีได้ ไดสีก็คือชุบสีนะครับ ชุบสีก็ นี่ครับ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น body แบรนด์เดียวกันตัวเดียวกัน เอาไปไดสีชุบสีเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ สีเขียวก็นี่เลยนะครับ ตัวเดียวกัน body ตัวเดียวกัน สีออกมาก็สดสวยงามนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ body ท้ายเขาอะ สามารถเปิดตูดได้เนาะ เปิดตูดได้ เพราะว่าเขาจะมีตัวปิดตูดมา ซึ่งมันเป็นงาน ซี เอ็น ซี body ตัวนี้เขาก็เลยทำมาเป็นแยกชิ้นมา part แยกชิ้นมานะครับ นะครับ มันก็จะมีตัวปิดตูดตัวนี้ มาให้อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง เสียดายมันเราจะไม่ตัดมัน ถ้าเราใส่ตัวปิดท้ายอะเราเลยต้องตัดตัวนี้เนาะ ก็เลยไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็จะเป็นผลดีตรงที่ว่าเราสามารถ ขันขันตูดแล้วก็เอาสปริงเปลี่ยนออกมา ออกมาเปลี่ยนได้เลย นะอย่างสมมติว่าตอนนี้ปืนเราแรงอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ เราไปเล่นสนามอื่นที่มันความแรงมัน ไม่เกินสี่ร้อยเราก็สามารถถอดตูดแล้วก็สามารถ เอาสปริงออกได้เลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะโล่งแบบนี้เลย แล้วก็หาไอ้เนี่ยคีบปากแหลมเนี่ยดันเข้าไปแล้วก็หมุน มันจะมีล็อกของมันเนาะเนี่ยครับแค่นี้ แค่นี้ก็เอาสปริงตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลย ใส่เข้าไปปุ๊บ ก็ ใส่เข้าไปหมุนให้มัน ลงล็อกของมันนะครับ ลงล็อกของมันปุ๊บ เราก็ ใส่ตัวปิดท้าย ถ้าเป็นถ้าเป็นตัว แกนท้ายก็มันมันจะต้องใส่ตัวไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะ แต่ถ้ามันใส่แบบนี้มันใส่ตัวปิดท้ายไปได้เลย ใส่เข้าไปขันน็อตไป นิดนึงแล้วก็ จัดทรงมันนะครับ จัดทรงเพื่อที่ว่า ดึงดึงมันดูว่าไอ้ท้ายแบริ่งอ่ะมันตรงเปล่า ถ้ามันตรงปุ๊บเราก็ ขันแน่นเลย แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จวิธีในการเปลี่ยนสปริง ถอดสปริงออกมาดูนะครับ ตอนนี้ก็สามารถ ลั่นไกได้เลย ส่วนเจ้าตัว ชุดไฟตัวนี้ ชุดไฟตัวนี้เวลาเสียบแบตทิ้งไว้อะเขาจะกินไฟนะครับ คือไม่สมควรที่จะเสียบแบตทิ้งไว้ เพราะว่ามันจะดูดไฟไป เรื่อยๆครับ จนแบตหมดนะ เป็นตัวทั้ง ไมโครสวิตช์แล้วก็ตัวธรรมดาก็เป็นเหมือนกันนะครับ เวลาเสียบแบตแล้วเขาจะ เขาจะดึงไฟจากแบตไปอะครับ จนแบตหมดอะถ้าเราทิ้งไว้ หลายวันก็โอเค แบตหมดแน่นอน ต้องเอามาชาร์จใหม่ดีไม่ดีแบตจะพังนะครับ นี่ตัวนี้ก็ ประมาณนี้ ความแรงตัวนี้ไม่เกินสามร้อยห้าสิบนะครับ ที่ request มา ระยะไกลก็ ถ้ามันตื้นไปหรือลึกไปก็ ไปมันจะมีน็อตนะครับ ตั้งตั้งตั้งความลึกความตื้นได้เนาะ ตัวนี้ ก็โอเคนะครับกระบอกนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน สนใจจะ ไอ custom หรือว่าปรับแต่งก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ บี บี กัน BB Tactical LANNA นะครับ อ่าเพจ BB Tactical LANNA ก็จะหน้าตาก็ จะมีโลโก้เนี่ยครับ จะมีโลโก้ตัวนี้ขึ้นมา BB Tactical LANNA นี้นะครับ นี่ นี่ มีโลโก้แมวหื่นขึ้นมา นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ